สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เบียร์ออโต้คาร์นะครับมีรถนะครับ2คัน2รุ่นนะครับแต่ว่าแต่งสไตล์เดียวกันแล้วก็สเปคใกล้เคียงกันเลยมาให้ชมทั้ง2คันวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี่ครับ Isuzu All New นะครับเป็นตัวสูง4ประตูปี 2012 นะครับ แต่งแบบหล่อๆมาเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นเจ้า Toyota vigo ปี 2014 นะครับคันนี้เป็นตัวท็อป 2.5 ตัว G นะครับแต่งสไตล์เดียวกันสีเดียวกัน4ประตูตัวสูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปชมทั้ง2ค่าย2รุ่นนะครับว่า รุ่นไหนจะได้ใช้แล้วก็ถูกใจลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ในส่วนของเจ้า Isuzu ก่อนเลยนะครับเป็นรถตลาดนะครับเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับเจ้า All New นะครับ Isuzu DMAX ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับเป็นตัว Z เครื่อง VGS นะครับเป็นรถลำดับที่2นะครับเลขไมล์ประมาณ 110,000 กิโลนะครับได้สีขาวมุกนะครับเป็นตัว4ประตูนะครับตัว Highlander ก็คือตัวสูงนั่นเองนะครับ เป็นรถตัวถังเดิมๆโรงงานบอกเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาตัวพร้อมไฟตัดหมอกอ่ะ กระจังหน้าโลโก้สีแดงนะครับเพิ่มความแบบว่าแต่งซิ่งๆนิดๆนะครับดูความสวยงาม ในส่วนของตัวแม็กนะครับก็จะเป็นยอดฮิตยอดนิยมนะครับ TE37 รถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้เก็บงานนะ ยางพร้อมใช้งานปี 18-19 นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ เป็นเดิมๆโรงงานนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรเลย คันนี้นะครับ จำหน่ายอยู่ที่ 459,000 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาท 8,000 ไปปลายๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วเครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับผมใช้เงินออกรถ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูด้านหลัง ตัวนี้ กล้องเดิมโรงงานนะครับเป็นตัว Z DDI VGS เครื่อง 2,500 นะครับ 2,500 ไม่ใช่ 1.9 นะครับ แล้วก็ดูช่วงล่างคันนี้ ก็จะมีโช้ค มาบ้างนะครับท่อก็ออก ทางเดิมปกติ นะครับ คันนี้ควันไม่ดำควันไม่ดำนะครับก็คือแบบว่ามีแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในเจ้า All New ครับผม ก็เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวภายในเจ้า All New นะครับคันนี้เป็นตัว Z นะครับพวงมาลัยมัลติ ไม่มี นะครับเดี๋ยวมาให้ดูเลขไมล์นิดนึง ฟังเสียงเครื่องก็คือจะมีการแบบว่าแค่
Power on. The Bluetooth device.
อันนี้นิดหน่อย นะครับแซะๆนิดนึงแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน
Device.
นะครับเดี๋ยวเราเปิดเลขไมล์นิดนึง นะครับแป๊บหนึ่งอ่ะ119,000 กว่ากิโลนะครับปี 2012 ถือว่าวิ่ง ไม่มากนะครับปกติตามการใช้งาน ของแต่งจะมีอะไรก็จะมีสเต็ปบ้านๆเลยนะครับวัด boost หนึ่งตัวแล้วก็เป็นตัว Defi พวกวัดโวลต์วัดความร้อนวัดแบตอะไรพวกนี้นะครับวัดอะไรมันเครื่องก็มีให้6ตัวคือเซตของในการแต่งรถแบบว่า บ้านๆธรรมดาทั่วไปใช้งานเนาะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องเล่นเนี่ยมีกล้องถอยให้ นะครับอ่ะมีกล้องถอยมาพร้อมเลยนะครับแล้วก็มีเชื่อมต่อพวกAUX USB Bluetooth มีครบหมดเลยนะครับภายในแบบว่าสะอาดเลยเป็นเบาะผ้า นะครับนะ ผ้าบางแดดยังไม่แกะถุงเลยครับเนี่ย นะครับเจ้าของเก่ารักษาดูแลอย่างดีนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจหรือชอบสไตล์การแบบนี้ก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ 459,000 บาทนะครับเป็นปี 2012 4 ประตูตัวไฮไรเดอร์ได้สีขาวนะครับมีจัดทรงองค์เครื่องมาพร้อมใช้งานแบบซิ่งๆนิดๆเลย นะครับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวไปชมอีกค่ายหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นเจ้า Toyota Vigo สไตล์เดียวกันจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับเป็น Toyota vigo นะครับคันนี้เป็น 4 ประตูตัวสูงนะครับเป็นตัว PRERUNNER นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับคันนี้เป็นตัว G ตัว G คือตัวท็อปสุดนะครับภายในจะเป็นเบาะสีดำมาเริ่มดูรูปร่างหน้าตาตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ ในส่วนตัว VIGO เนี่ยไฟด้านหน้าเขายังเป็นหลอดธรรมดาเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นตัวหน้า VN เรียบร้อยมาไฟตัดหมอกนะครับลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับต่างที่ไฟหน้าแล้วแต่ว่าใครชอบค่ายไหนอะไรแบบไหน นะครับมีแอบอยู่ใต้กระจังเนี่ยเป็นอินเตอร์นะครับเนื่องจากคันนี้มีทำเครื่องมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเครื่องไม่เคยแกะนะครับเดี๋ยวพาไปชมในห้องเครื่องแต่ตอนนี้ไปชมรอบรถก่อน นะครับยอดนิยมเหมือนกันนะครับ TE 37พร้อมยางหนาๆดอกลึกๆใช้งานได้ยาวๆนะครับด้านข้างเนี่ยรู้สึกว่าจะมองแทบจะไม่ต่างกันจาก All New เลย บันไดข้างมาพร้อม นะครับไปดูด้านท้ายเลย ตัวนี้เป็นตัวสูงครับ PRERUNNER แล้วก็มีตัวโลโก้ด้านหลังเป็นตัว G นะครับ 2.5 ตัว G กล้องหลังมีมาพร้อมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีในส่วนตัว ด้านล่างนะครับโช้คเนี่ยอาจจะยัง ไม่ค่อยอะไรมากมายคันนี้รถ ยังเต็มไปเลย นะครับแล้วก็ด้านล่างสนิมคัสซีตัวถังไม่มีผุไม่มีดามนะครับพร้อมใช้งานยางอะไหล่ดอกลึกๆแทบไม่เคยสัมผัสพื้นเลย เดี๋ยวไปชมด้านท้ายเลยนะครับไปส่องด้านนี้ คันนี้นะครับเป็นปี 2014 2.5G นะครับ PRERUNNER Toyota Vigo มือเดียวป้ายแดงไมล์ 90,000 กิโลเดี๋ยวพาไปชมเลขไมล์แท้นะครับคันนี้จำหน่ายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์กันผ่อน 8,000 ไปปลาย 9,000 ต้นก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับกำเงินมาแค่ 9,900 บาทออกรถจบเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมตัวภายในเป็นแบบไหนนะครับแตกต่างกับเจ้า All New หรือเปล่านะครับไปชมมาเลยครับ ก็มาชมในส่วนตัวห้องเครื่องเจ้า VIGO ก็มีแต่งมาบ้างนะครับอาจจะเลอะมอมแมมนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวสนิมวันนี้คือมันเป็นตัวเหล็กนะครับเป็นตัวท่อร่วมไอเสียที่ต่อเข้าตัวเทอร์โบมันก็จะเป็นสนิมคือถือว่าไม่ใช่ว่ารถใช้งานมาหรือว่าผุอะไรอย่างนี้มานะครับคือเป็นปกตินะครับรถคันนี้ไม่แต่งอะไรมาบ้างนะครับแรกๆเลยระดับแรกเลยครับเป็นท่อไปเปื่อยคือปกติบ้านๆนะครับเนาะเดี๋ยวยังไม่ล้างนะท่ออินเตอร์ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เทอร์โบอาจจะมีเทอร์โบเปลี่ยนเป็นตัวเล็กๆมานะครับ ใต้กระจังหน้าฝังด้วยในส่วนตัวอินเตอร์ใบไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือเน้นการใช้งานนะครับเป็นสเต็ปซิ่งหลังถนนบ้านๆ นะครับเครื่องไม่เคยแกะน้ำมันเครื่องนะครับพวกซีลฝาวาล์วไม่มีเยิ้ม ตัวถังโครงสร้าง 100% เต็มคันนี้มีทำการเก็บสีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ เดิมๆอาจจะเป็นตัวสีขาวธรรมดาแต่พอมีการเก็บสีแบบเก็บสีรอยขีดข่วนนะครับมันคือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเก็บสีเป็นขาวมุกรอบคันนะครับซึ่งมันมีประกายของมุกเหลืองๆก็คือสวยงามกว่าเดิมนะครับ คันนี้ก็เป็น VIGO นะครับปี 2014 2.5G นะครับเป็นตัว PRERUNNER 4 ประตูนั่นเองนะครับรถทั้ง2คันนะครับต้องบอกเลยว่า ในการจัดไฟแนนซ์เนี่ย จะได้เปรียบนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถกระบะก็จริงแต่เป็นตัว 4 ประตูเนี่ยจะได้เป็นเรทดอกเบี้ยเดียวกับรถเก๋งนะครับซึ่งรถดอกเบี้ยถูก นะครับ VIGO นะครับ 479,000 บาท ปี 2014 แล้วก็เจ้า All New นะครับปี 2012 4 ประตูนะครับตัว Highlander 459,000 บาทนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบเป็นค่ายไหนอะไรแบบไหนแต่แต่งสไตล์เดียวกันนะครับก็คือ2ค่ายสไตล์เดียวกันนะครับชอบคนไหนก็ยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับโทรมาหาเบียร์ได้เบอร์ 0826163524 นะครับยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับในช่องของเบียร์ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดรถดีๆที่เข้ามาชมให้มาแนะนำนะครับราคาถูกเร้าใจแน่นอนยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ